สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการสถานีประชาชนและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราสัญจรมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมาช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยวิกฤตน้ำท่วมกันค่ะแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะวันนี้เราทำรายการสดๆค่ะถ่ายทอดมาจากนะคะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะซึ่งในส่วนนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะว่าในสภาพปัญหาน้ำท่วมนะคะก็เริ่มคลี่คลายไปแล้วแต่ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรายังคงต้องช่วยเหลือกันอยู่นะคะแล้วก็ ThaiPBS ของเราเกาะติดสถานการณ์กันด้วยนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะท่านผู้ชมต้องเรียนให้ทุกท่านได้ทราบกันเลยค่ะว่าหนึ่งในหน่วยงานนะคะหนึ่งในองค์กรที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วนะนั่นก็คือในส่วนของคณะสงฆ์ค่ะคณะสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการผนึกกำลังร่วมกันนะร่วมกับทางภาคประชาชนด้วยในการตั้งจุดนะทำโรงครัวนะเพื่อทำอาหารไปแจกพี่น้องประชาชนตลอดจนจัดเตรียมนะคะชุดนะคะถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งนะคะสำหรับพี่น้องที่ประสบภัยแล้วก็ในการดำเนินการครั้งนี้นะคะเราก็ได้รับเมตตานะจากพระเดชพระคุณเจ้านะคะหลายวัดด้วยกันนะฉะนั้นในข้อมูลนะที่ทางรายการเราอยากให้ทุกท่านได้รับรู้นะคะเราส่งผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณธิดารัตน์อนันตรกิติรายงานค่ะ
ข้าวกล่องกว่า หนึ่งพัน กล่องเตรียมส่งไปยังพื้นที่น้ำท่วมในตัวเมืองนครศรีธรรมราช จากศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยธารน้ำใจของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วันนี้จะนำไปให้ผู้ที่ประสบอุทกภัยในชุมชนหัวอิฐเมืองนครศรีธรรมราช ศูนย์ช่วยเหลือแห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยคณะสงฆ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช อย่างวัดพระมหาธาตุ วัดพระนคร วัดสวนป่าน วัดมเหยง วัดโพเสด็จโดยเปิดรับเงินบริจาคจากภาคประชาชนและภาคเอกชน เพื่อระดมเงินทุนซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และนำมาประกอบอาหารให้ครบห้าหมู่
การปกติเนี่ยญาติโยมชาวบ้านเขาก็มาช่วยวัด แต่พอญาติโยมประสบอุทกภัยวัดหรือคณะสงฆ์เนี่ยก็ไปช่วยชาวบ้าน ประมาณวันละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กล่อง เพราะว่าอาจจะกระจายแล้วแต่ว่าชุมชนหนาแน่นหรือว่าบาง เพราะว่าบางชุมชนเนี่ยเขาก็ขอมาเลย เขาก็เห็นว่าเราออกไปช่วยเหลือ ก็มีตัวแทนชุมชนมาขอ ที่นี่เนี่ย เอ่อเรียกว่าเกิด เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยวัดก็เป็นจุดศูนย์รวม เพราะว่าจะมี ชาวบ้านมาพัก ก็มีเครือข่ายวัดต่างๆเนี่ยหลายๆวัดในอำเภอเมืองหรือว่าต่างอำเภอเนี่ย ก็จัดศูนย์บรรเทาทุกข์
เมนูอาหารในวันนี้คือผัดพริกเครื่องแกงไก่ ผัดพริกไก่ ผัดคะน้าและไข่ต้ม ถึงแม้ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชและพื้นที่ใกล้เคียงน้ำท่วมสูงในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา แต่ธารน้ำใจยังคงหลั่งไหลจากหลายพื้นที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ผู้ที่สนใจร่วมบุญสมทบทุนให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสายธารน้ำใจ ได้ที่บัญชีสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชธรรมยุต ธนาคารออมสิน สาขาโรบินสัน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หก หรือติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ธิดารัตน์ อนันตรกิติ ThaiPBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะเวลาที่พี่น้องประชาชนมีทุกข์ร้อนนะพวกเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะได้ร่วมสนทนากันนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องชาวปากใต้ชาวนครศรีธรรมราชด้วยโดยได้รับเมตตานะคะจากพระเดชพระคุณเจ้านะคะก็คือท่านพระเทพวิญญาภรณ์นะคะท่านเป็นรองเจ้าคณะภาคนะคะแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารด้วยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือท่านพระราชวิสุทธิกวีนะคะเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนมัสการเจ้าค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็มีในส่วนของฆราวาสภาคประชาชนนะคะคุณเสนอผันแปรจิตนะคะเป็นผู้สนับสนุนศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสายธารน้ำใจจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นที่ปรึกษานะคะของหลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วยนะคะพร้อมด้วยพี่อาทรเอียดสุวรรณนะคะเป็นผู้แทนชุมชนเมืองนครศรีธรรมราชค่ะสวัสดีพี่ทั้งสองท่านสวัสดีค่ะนะคะอันดับแรกขออนุญาตเรียนถามหลวงพ่อรองเจ้าคณะภาคนะคะว่าในวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้คราวนี้นะคะทางมหาเถรสมาคมทางคณะสงฆ์นะคะได้มีแนวทางดำริช่วยเหลืออย่างไรบ้างเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ
ขอเจริญพร ทางคณะสงฆ์ เมื่อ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 เกิดเหตุการณ์เพศภัย ไม่ว่าอุทกภัยวาตภัยหรืออะไรภัยเนี่ย ก็จะมีมติของมหาเถรสมาคม ให้ช่วยเหลือชาวบ้านญาติโยมที่ประสบพบภัยเหล่านี้ โดยที่ว่า เป็นมติที่ที่ที่จะ มามีประจำประจำอยู่ ทุกครั้งทุกคราที่เกิดขึ้น
อืม
ในการในครั้งนี้ก็แม้ยังยังไม่ออกมาเป็นมติ แต่ว่าคณะสงฆ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เมื่อเกิดเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ปฏิบัติมาประจำอยู่แล้ว โดยเฉพาะเจ้าคณะจังหวัด
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เตรียมพร้อมอยู่โดย โดยเตรียมพร้อมในเรื่องช่วยเหลือชาวบ้าน เมื่อเมื่อเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมา
ค่ะ
ขอขอเจริญพร
สาธุเรียกว่ายังไม่ต้องมีมติก็ปฏิบัติกันได้เลยอยู่ในปกติวิสัยถ้าชาวบ้านเมื่อชาวบ้านเดือดร้อนเมื่อไหร่พระเราจะต้องออกมาทันทีนะคะคราวนี้เรียนถามนะคะในส่วนของทางท่านเจ้าคณะจังหวัดนะคะท่านเจ้าคุณไมตรีนะคะว่าพอเราพร้อมแล้วนะคะที่จะไปช่วยเหลือแนวทางดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
เมื่อเกิด ประสบภัยต่างๆเนี่ย จริงๆวัดเนี่ยพร้อมอยู่แล้วเพราะว่า คือทำกันมาประจำ เรียกว่าภาคปฏิบัติเนี่ย สามารถที่จะทำได้เลยแต่ก็ คือส่วนหนึ่งเนี่ย วัด หรือคณะสงฆ์เนี่ยดำเนินการไปก่อน และหลังจากนั้นภาคประชาชนก็ เข้ามาร่วมเข้ามาช่วย
อืม
อันวัดเองเนี่ยก็มีแม่ครัวมีโรงครัว เพียงแต่จัดซื้อ สิ่งต่างๆมาแค่นั้นเอง
เห็นบอกว่าแม้แต่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีก็ลงมาเข้าครัวทำงานกันหมดเลยเหรอเจ้าคะ
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยแม้แต่ญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆวัด ขนาดบ้านถูกน้ำท่วมแต่ว่าขอร้องว่ามาช่วยกันก่อนก็มากัน
ถึงจะเป็นผู้ประสบอุทกภัยก็ยังไปช่วยผู้อื่นได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ได้บุญเยอะเลยนะคะคราวนี้ถามในส่วนของผู้ประสบอุทกภัยก็คือทางพี่อาทรนะพี่อาทรชุมชนที่เดือดร้อนมากๆตอนนี้นะคะเอาณวันเสาร์ที่เราคุยกันเนี่ยเสาร์ที่ห้าธันวายังเหลือตรงไหนบ้างคะพี่
อ่าที่เดือดร้อนมากที่สุดก็เป็นชุมชนมุมป้อม อ่าชุมชนสารีบุตร
อืม ค่ะ
ชุมชนประตูขาว แต่ชุมชนนี้เพราะว่าคาดว่าแต่น้ำจะมารวมกันอยู่ที่ อ่าสามชุมชนนี้เพราะว่าอยู่ที่ชายคลอง
ตอน เอาอยู่ชายคลองอ๋อ
ใช่เพราะว่าน้ำเอ่อจากคลองแล้วก็ ไหลทะลักเข้าไป เข้าบ้านได้เลยบ้านเรือนครับผม
บ้านเรือนประชาชน แล้วตอนนี้ท่วมสูงขนาดไหนคะทั้งสามชุมช่น
ที่ว่า อาสามชุมชนก็ท่วมประมาณก็ประมาณเมตรยี่สิบ
หัวเข่า เดี๋ยวก่อนเมตรยี่สิบคือณวันนี้นะคะหรือว่าลงแล้ว
อ่าแบบน้ำตอนนี้เป็นปกติแล้วครับ อ่าตอนที่วันที่สามวันที่สี่ตรงนี้น้ำจะเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ครับน้ำจะเยอะประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบตรงนี้
แล้วชาวบ้านขนของหนีกันขึ้นทันไหมคะยกของขึ้นสูงทันไห่มคะ
อา ก็มีเสียหายก็มีบ้างก็ไม่เสียหายก็มีบ้างแต่ว่าที่เสียหายคงจะเยอะนะครับเพราะว่ามันอ่า เพราะว่าบ้านที่ว่าอ่าชั้นสองอย่างนี้เพราะว่าเขาก็ ยกของขึ้นไปเพราะว่าเขาว่าน้ำไม่มาก แต่ว่าผลสุดท้าย
คือรู้ว่า น้ำมาก็หนีอยู่แต่ไม่คิดว่าจะมาสูงขนาดนี้
น้ำมา คือ ใช่ใช่ครับผม
ไม่เคยมาสูงขนาดนี้กี่ปีแล้วครับพี่อาทร
อ่าก็หลายปีแล้วครับ
เป็นสิบปีได้ไหมในในห้วงสิบปีมีหนักขนาดนี้ไหมพี่
อ่า อ่าไม่มีครับ
อ๋อ
ก็มีปีสามสิบเอ็ดก็ปีปีสามเอ็ดผมว่าเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ตอนที่อายุผมอะนะผมว่าเยอะแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ก็
อ่า
น้อย
เยอะกว่าเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อีกเหรอคะ
อ่าสามสิบเอ็ดก็เยอะกว่าครับตอนนี้น้อยกว่าปีสามสิบเอ็ดนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะก็เลยทำให้ชาวบ้านบางทีอาจจะคาดการณ์ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับผม ใช่ครับผมใช่
นะคะแล้วในช่วงที่เราลำบากหนักๆวันที่สามวันที่สี่เนี่ยนะคะทางคณะสงฆ์เนี่ยลงไปช่วยยังไงบ้างครับพี่
อ่าท่านท่านเจ้าคุณก็อ่าได้นำข้าวกล่องและน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับชุมชนก็มีชุมชนอ่าชุมชนสารีบุตรอ่าชุมชนแต่
อืม
ประตูขาว
ค่ะ
แล้วก็จะชุมชน ป่ามุมป้อม ครับสามชุมชนนี้ก็เมื่อวานก็ผมก็ไปร่วมด้วยผมก็ไปร่วมทุกวันที่ว่าท่านเจ้าคุณแต่
อืม
ที่ไปแจกครับ
อ๋อคณะสงฆ์เอาลงไปแจกทั้ง สามสี่ วันนี้ที่หนักๆมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะว่าก็อ่าขอขอบคุณท่านเจ้าคุณขอบคุณท่านเจ้าคุณอ่าแต่วัดพระธาตุและก็พระสงฆ์และก็เณรนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าไปก็สักประมาณสักอ่าประมาณสิบหกสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดองค์นะครับ
เห็นบอกว่าลอยเรือมาเลยใช่ไหมคะ
ช่วยกัน ครับผม
พระมากับเรือเลยนะท่านผู้ชมดิฉันเห็นจากภาพนะฮะ
พระมากับเรือเลยครับผม ครับผม
อ๋อที่มากับเรือเพราะว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> หรือว่าท่านว่ายเป็นแต่ว่าเดี๋ยวของจะเปียกอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ๋อ
<laughs> ไม่ ใช่ครับ เพราะว่าแต่แต่ก็น้ำก็ประมาณแต่เชียมเอวอะครับประมาณตรงนี้อ่าบางทีบางที่ก็แต่เชียมหัวเข่ามั่งเชียมเอวมั่งเชียมหน้าอกมั่งมันก็อ่าแล้วแต่ที่ตรงไหนครับผม
อ๋อ พื้นที่ นะคะแต่เห็นแล้วก็ชื่นใจ
ครับผมชื่นใจมากครับผม
นะคะ ค่ะอย่างที่บอกนะคณะสงฆ์นี่นำไปก่อนนะแต่ชาวบ้านเองก็ช่วยกันพี่เสนอค่ะในเรื่องของการระดมความช่วยเหลือเนี่ยเราระดมกันมายังไงบ้างคะ
ครับเราชาวนครอยู่เมืองพระ มั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรมก่อกรรมดีมีมณะภาคเพียร ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด วันนี้วัดบ้านโรงเรียนหลักบวร นะครับพระเดชพระคุณท่านมีความเมตตามาตลอด
อืม
ผมในฐานะประธานกรรมการศึกษาหลายโรงเรียน
อ๋อ
วันนี้ผมรณรงค์ว่าผู้ประสบภัยต้องมาอยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
นะครับภาคประชาชนภาคธุรกิจต้องให้การช่วยเหลือ
อืม
โดยคณะสงฆ์พระเดชพระคุณท่านพระเทพวินยาภรณ์
ค่ะ
เจ้าคุณไมตรี ทำนำ ไปโปรดทุกตรอกทุกซอยนะครับที่ มีผู้เดือดร้อน
อืม
เราบอกว่าเราไม่ได้ไปบิณฑบาตนะครับแต่เราไปโปรดชาวบ้าน
อืม
โดยลำพังพระเดชพระคุณท่านก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีภาคธุรกิจเอกชนให้การ สนับสนุน
ร่วมบุญกันน่ะนะคะอืมค่ะ
ถูกต้องครับ วันนี้แค่สื่อเราออกไปนะครับก็มีการหลั่งไหลเข้ามา
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะเราทำนำ ทำนำคือทำคำตอบ
อืม
แล้วโดยนิสัยพระเดชพระคุณท่านทั้งสองรูปนี้มีความเมตตาสูงใช้หลักเข้าใจเข้าถึงประชาชนมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
แล้ววัดที่นี่นะครับ เรามีการอบรมสั่งสอนมีการปฏิบัติธรรมให้คนรู้รักสามัคคี
ก็เลยได้ผลเลยคราวนี้เห็นเลยนะคะว่าสามัคคีกันขนาดไหนดีจังเลย
เห็นชัดๆเลยครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถามท่านเจ้าคุณไมตรีนะคะเวลาที่ไปแจกข้าวของต่างๆเนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะพระอาจารย์คะ
เอ่อก็ไม่ค่อยเจอหรอกเพราะว่า
อ๋อ
เราไปเพื่อให้
อืม
แล้วมันก็เป็นสุขแล้วคนให้เนี่ยก็เป็นสุขแล้ว
ค่ะ
งั้นไปถือว่าได้ว่าเราก็มีความสุขแล้วเราไปให้เนี่ยก็อุปสรรคก็ ถึงมีก็คงไม่มากมายอะไร
ค่ะก็ลุยน้ำกันไปอย่างนั้นเหรือเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่าก็ไอ้ที่ลุยน้ำก็ลุยถ้าไม่ลุยก็อาตมาก็นั่งเรือ
ค่ะก็เรียกว่าหลายรูปแบบให้เข้าถึงประชาชนนะคะคราวนี้พี่อาทรชาวบ้านเองนะคะตอนนี้น้ำลดแล้วยังคงต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าเราช่วยตัวเองได้แล้วล่ะตอนนี้
อ่าตอนนี้ก็ทางเอ่อทางชุมชนก็ทุกชุมชนก็ผมว่าน่าจะช่วยตัวเองกันได้แล้วนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นปกติ
ค่ะ
น่าจะน่าจะช่วยกันเองได้แต่ว่า
อ๋อ
บางส่วนก็ยังบางที่ก็ยังช่วยเหลือไม่ได้
ค่ะในบางที่ที่
ครับเพราะน้ำมันยังเยอะครับ
เหรอคะบางที่ที่ยังช่วยเหลือไม่ได้นี่คือยังอยู่ในอำเภอเมืองไหมคะ
ก็บางทีอาจจะแต่เหมือนกับเอ่อชุมชนตลาดหัวอิฐอย่างเนี้ย
ค่ะ
ผมว่าช่วงนี้เพราะว่าผมว่าน้ำยังเยอะนะ แถวตลาดหัวอิฐ
อ๋อก็ยังต้องช่วยกันต่อหน่อย
ใช่ใช่ผม
อ๋อค่ะในส่วนของอำเภออื่นๆนะคะท่านพระอาจารย์คะเรามีการส่งความช่วยเหลือต่อไปยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างบางอำเภอเขาก็ยังหนักอยู่นะที่สีชนที่อื่นๆอย่างเงี้ยค่ะท่าน
อ่าก็ หลังจากนี้เนี่ย ก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่า
อืม
ส่วนกลางวัดบวรบ้างวัดราชบพิตร
ค่ะ
ท่านก็เนี่ยจะส่งของมาเนี่ยวัดราชาธิวาสเจ้าคณะภาค
ค่ะ
เนี่ยท่านก็จะส่งของมาเพื่อ
ค่ะ วัด ไร่ขิงใช่ไหมคะเห็นว่าพระวัดเองก็บริจาคช่วยกันมาด้วยใช่ไหมคะแต่ละวัดก็ส่งมาด้วย
ก็ใช่ใช่ ก็นั่นแหละว่าวัดต่างๆในส่วนกลางทั้งกรุงเทพทั้งปริมณฑล
ค่ะ
เนี่ยก็ระดมของ เนี่ยข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่า
อืม
อำเภอต่างๆที่เป็นอำเภอรับน้ำ
ค่ะ
เนี่ยเช่นอำเภอปากพนังหัวไซเชียรใหญ่ชะอวดเนี่ยเขาเรียกเป็นสถานที่รับน้ำเนี่ยจาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
ในเมืองนั้น อำเภอต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ยังหนักก่อนเนี่ยก็หลังจากนี้ก็คงจะไปช่วยต่างอำเภอ
อืมต่อเนื่องกันไปอะนะคะพอช่วยเหลือต่างอำเภอตรงนี้อาจารย์เสนอเราก็ยังต้องระดมกันต่อไหมคะในเรื่องของการรับบริจาคต่างๆอะค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้ เรารณรงค์เรื่องให้แจกอาหารกล่องที่ชาวบ้านทานได้เลย
อ่าค่ะ
แจกนมขนมที่ชาวบ้านทานได้เลยและเรารณรงค์เรื่องห้องน้ำเคลื่อนที่ต้องเข้าใจว่าเวลาน้ำมันท่วมห้องน้ำมันไม่สามารถที่ระบายทุกข์ได้เลยคนจะเกิดทุกข์มาก
ค่ะ
นะครับต่อไปนะครับอาหารแห้งข้าวสารที่ สเต็ปต่อไปที่ท่านเจ้าคุณจะแจกนี่คือน้ำลดแล้ว
ค่ะ
ไฟมาแล้วเขาสามารถที่จะหุงข้าวสารกินข้าวได้แล้วปลากระป๋องก็ใช้ได้
ค่ะ ของแห้งก็จะต้องมา
ถูกต้องครับแต่ก่อนนี้ที่อาจารย์ทำนี่ครับเราใช้ของสดกินได้เลยเพราะที่บ้านถ้าไปแจกข้าวสารเขาทานไม่ได้
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งก็ด้วยความยินดี
ด้วยความยินดีเพราะเรา step ต่อไปแต่ก่อนหน้านี้ครั้งหลังนะครับถ้าท่วมอีกนะครับ
อืม ค่ะ
ผ้าอนามัยก็สำคัญผ้าเช็ดตัวผ้าซับ
ครั้งหลังถ้าท่วมอีกอันนี้พูดเผื่อไว้เลยนะฮะ
อ๋อ ครับ
<laughs> มีโอกาสเป็นไปได้อืม
ขนมก็สำคัญและปัจจัยสำคัญมากเขาสามารถที่ซื้อนู่นซื้อนี่ได้เลยครับ
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะค่ะ
นะครับในส่วนนี้ผมผมผมว่าเราต้องหาจุดเปลี่ยนให้เจอ
อืม
อย่าแบบเดิมๆ
ด้วยประสบการณ์นะฮะท่านต้องต้องวางแผนรับมือ
ถ้าเดิม ถูกต้องครับต้องเอาจุด แล้วนักธุรกิจก็เหมือนกันบางคนไม่ว่างนี่ผมในนามที่ปรึกษาไตเต็กเป็นสะพาน
ค่ะ ค่ะ
ในนามที่ปรึกษาท่านเจ้าคุณเป็นสะพานเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบริจาคมา
ค่ะ
เราทำจริงเราทำนำคุณบริจาคเท่าไหร่ผมบริจาคเท่านั้น ท่านเจ้าคุณถามดูผมทำนำก่อนนะครับผมต้องบริจาคก่อน
เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะใครมีกำลังช่วยได้ก็ช่วยกัน
ถูกต้อง ครับ
ต้องเรียนถามหลวงพ่อเจ้าคณะนะคะว่านอกเหนือจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะฮะทราบว่าจังหวัดอื่นๆก็เจอน้ำท่วมด้วยเหมือนกันนะฮะตรงนี้หลวงพ่อได้มีดำริแจ้งไปยังพระสงฆ์ในจังหวัดอื่นๆยังไงบ้างเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ
เอ่อ ก็โดยโดยโดยมากเนี่ย พระที่ท่านท่านรู้หน้าที่ของท่านอยู่แล้ว
อืม
พอมีอะไรขึ้นมาเนี่ย แม้ทางเจ้าคณะ ผู้ปกครอง ไม่ได้ส่งไม่ได้สั่งไป แต่เจ้าคณะเจ้าคณะผู้ปกครองในจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอนี่ท่านก็ ท่านก็พร้อมที่จะช่วยให้ให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
อันทุกจังหวัดจังหวัดพัทลุงนี่ก็ก็ก็แจกอยู่ จังหวัดสุราษฎร์ก็ก็ปฏิบัติการอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายวัดอย่างในในอำเภอเมืองนี่ไม่ใช่มีเฉพาะสองสามวัดที่กล่าวนี้ มีหลายๆวัดที่ที่ร่วมกันกันช่วยช่วยช่วยญาติโยม
เห็นบอกว่าบางบางวัดนะครับเป็นที่พักให้ชาวบ้านที่น้ำท่วมมาขอนอนบนศาลาอย่างนั้นด้วยเหรอคะหลวงพ่อ
เอ่อ ก็ก็มีวัดมุนารอบวัดมุนารอบที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อืม
โยมมาพักในวัดเพราะว่าบ้านถูกน้ำท่วม
ค่ะ อืมเรียกว่าวัดก็เป็นที่พึ่งทุกอย่างนะเป็นที่พักอาศัยนะหาอาหารให้ทานด้วยนะฮะแล้วก็ยังที่สำคัญที่สุดให้กำลังใจด้วยนะฮะเรียนถามนะฮะพระอาจารย์คะชาวบ้านบางทีก็เหนื่อยนะฮะบางทีก็ท้อเหมือนกันเจอน้ำท่วมอย่างนี้นะฮะ
อาจจะบอก
เวลาชาวบ้านเขาทุกข์ใจอย่างนี้พระให้กำลังใจให้ธรรมะกันยังไงเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็ให้กำลังใจก็หมายถึงว่าคนยังลำบากกว่าเรามีอีกเยอะ เนี่ยเราเนี่ยโดนแค่นี้แต่ว่า
อืม
คนอื่นเนี่ยอาจจะแย่กว่าเรา ดังนั้นก็ชีวิตก็ ความเป็นไปก็ต้องสู้กันต่อไป
อืมเจ้าค่ะนะคะในส่วนของพี่อาทรเองอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนยังไงเราคือผู้ที่เรียกว่าได้รับผลกระทบหนักสุดนะฮะในน้ำท่วมคราวนี้ชาวบ้านเราเชิญเลยค่ะ
อ่าครับผมก็ในบ้านก็สูงประมาณเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าในความรู้สึกที่ว่าใจความรู้สึกทุกคนเพราะว่าทุกคนก็ลำบากกันทุกคนนะครับ ผมก็แต่ ตรงนี้เพราะว่าแต่ ท่านได้เอาอาหารและเอาน้ำดื่มไปแจกตรงนี้มีความยินดีนะครับปิติอ่า ในหัวใจนะครับว่าช่วงนี้พระมาโปรดแน่นอนนะครับ
<laughs>
ครับตอนนี้ฮะ
อืม
ครับเพราะว่าทางเทศบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็ช่วยเหลือตรงนี้มาประสานงาน กับ แต่ชุมชนทุกชุมชนนะครับ จะมีข้าวกล่องแจกมาจะให้ไปรับข้าวกล่องมา
อืม
ให้เอาน้ำดื่มมาก็ทางเทศบาลก็ช่วยเหลือมาครับเหมือนกันครับ
เรียกว่าบูรณาการกันนะฮะทั้ง
ครับผม ก็จะครับผม ก็ทุกหน่วยงานนะครับก็ร่วมกันเพราะว่าท่านสวัยเขียวจันทร์เป็นท่านเป็นเป็นรองนายกแกก็ประสานงานกับชุมชนทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ เป็นธุระนะฮะช่วยติดต่อกันร่วมกันกับพี่เสนอเนี่ยนะฮะฝ่ายภาคคหบดีภาคเอกชนนะฮะพ่อค้าในจังหวัดเรานะคะ
ครับผมอ่าครับผม ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
ฟังแล้วก็ชื่นใจนะฮะส่งท้ายตรงนี้นะคะท่านหลวงพ่อเจ้าคณะคะเราออกมาช่วยเหลือกันในครั้งนี้นะคะบุญกุศลที่จะเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเราเวลามีพี่น้องประชาชนมีน้ำใจให้กันเช่นนี้หลวงพ่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ
เอ่อก็ก็เกิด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 อยู่แล้วเพราะว่า เมื่อเมื่อเหตุเมื่อเกิดเหตุเพศภัยแล้วมาช่วยเหลือกัน กลายว่าเรานี่ยังรักกันสามัคคีกันยังช่วยเหลือกัน ยังเอื้อเฟื้อกันอยู่ เพราะเรื่องของการให้การช่วยเหลือนี่มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ ที่ควรจะทำและควรปฏิบัติสม่ำเสมอ ไม่ว่ายามคับขันยามสบายยามสุขยามทุกข์ยามสุข ก็ต้องเชื่อต้องช่วยต้องช่วยกันเรื่อยๆไปตลอดไป
เจ้าค่ะสาธุเรียกว่าเป็นการรู้รักสามัคคีอย่างแท้จริงในยามนี้นะคะยามทุกข์ร้อนนี่แหละค่ะที่เราจะได้เห็นหัวใจของคนไทยด้วยกันไม่ใช่หัวใจของคนไทยภาคใต้เท่านั้นนะทุกภาคนะคะหลั่งไหลมาช่วยพี่น้องชาวภาคใต้ณนาทีนี้นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเมตตาของพระเดชพระคุณเจ้าคณะสงฆ์นะคะทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่ๆด้วยนะคะภาคประชาชนที่มาช่วยกันค่ะ